เพนกวินลายกับฟองน้ำปะการัง ณ ปลายโลกใต้ที่หนาวเหน็บ มีเพนกวินตัวหนึ่งชื่อว่าลาย เพราะขนลายสีขาวดำของเขานั้นมีเส้นโค้งเหมือนคลื่นทะเล ไม่ซ้ำกับใคร ลายเป็นเพนกวินที่ชอบเดินออกไปไกลจากฝูง มองดูเส้นขอบฟ้าที่น้ำแข็งจรดกับท้องฟ้า และฝันถึงโลกที่ไกลกว่าหิมะและน้ำแข็ง วันหนึ่ง ขณะที่ลายกำลังมุดลงไปใต้ทะเล เขากลับว่ายออกไปไกลเกินกว่าที่เพนกวินตัวอื่นจะกล้าไป ที่นั่นเขาได้เจอกับสิ่งมหัศจรรย์ แนวปะการังใต้น้ำเรืองแสงระยิบระยับ ที่ไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน แสงสีส้มชมพูม่วงส่องประกายราวกับเป็นเมืองแห่งความฝัน ท่ามกลางแนวปะการังนั้น มีสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนใคร ฟองน้ำปะการังที่ชื่อว่าโครา โครามีเสียงพูดนุ่มนวลราวกับเพลงกระซิบของคลื่นทะเล เธอสามารถสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตที่เข้าใกล้ได้ แต่ไม่มีใครเคยได้ยินเสียงของเธอเลย จนกระทั่งลายก็ได้ปรากฏตัว เจ้ามาจากโลกน้ำแข็งที่ไกลแสนไกลใช่ไหม โคราถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ใช่ และข้าไม่คิดเลยว่าจะพบที่งดงามเช่นนี้ ลายตอบพลางมองสีสันรอบตัวด้วยตาเป็นประกาย ทั้งสองเริ่มสนทนากันทุกครั้งที่ลายว่ายน้ำมาหา โคราสอนให้ลายเข้าใจความลับของทะเล ส่วนลายเล่าเรื่องดินแดนหิมะ ดวงดาวและเสียงร้องของฝูงเพนกวิน แต่ความสุขนั้นก็ไม่ยั่งยืน แนวปะการังเริ่มเสื่อมสลาย เพราะกระแสน้ำอุ่นจากอีกซีกโลกกำลังไหลเข้ามา สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เคยอาศัยอยู่พากันหายไปทีละน้อย โครารู้ว่าตนเองอาจจะไม่รอดจากการเปลี่ยนแปลงนี้ วันหนึ่ง เธอกล่าวกับรายว่า ข้าอาจจะต้องหายไป แต่ข้าอยากให้เจ้าจดจำว่า ความงดงามไม่ใช่สิ่งที่คงอยู่ตลอดไป ความทรงจำและความรักต่างหากที่จะไม่เลือนหาย ลายสั่นไหวไปทั้งหัวใจ เขาไม่อยากเสียเพื่อนเพียงคนเดียวที่ทำให้โลกกว้างใหญ่ไม่เหงาอีกต่อไป คืนนั้นลายว่ายขึ้นสู่ผิวน้ำ เขามองเห็นแสงเหนือเต้นระบำบนท้องฟ้า ลายภาวนาต่อท้องฟ้าและท้องทะเล ขอให้โคราได้อยู่ต่อ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อแสงเหนือสะท้อนลงทะเล ราวกับหยดประกายตกลงบนปะการัง โคราไม่หายไป แต่เปลี่ยนร่างกลายเป็นกลุ่มแสงเรืองรอง ที่หลอมรวมกับแนวปะการังทั้งผืน เธอกลายเป็นเสียงแห่งท้องทะเล ที่คอยขับเคลื่อนให้สิ่งมีชีวิตใหม่ๆเข้ามาอยู่อาศัย แม้โคราจะไม่ใช่ฟองน้ำในรูปแบบเดิมอีกต่อไป แต่เธอก็ยังคงอยู่และยังพูดกับลายผ่านเสียงกระซิบของคลื่น จากนั้นลายก็กลับไปยังฝูงเพนกวิน แต่เขามีแสงแห่งปะการังติดอยู่ในหัวใจ และไม่เคยลืมเพื่อนผู้สอนให้เขารู้จักกับคุณค่าของการจดจำ และการเฝ้ารักษาสิ่งที่รักแม้จะเปลี่ยนแปลงไป แง่คิดจากนิทานเรื่องนี้ ความงดงามในโลกนี้ไม่จีรัง แต่ความทรงจำและความรักจะอยู่ชั่วนิรันดร์ การเปลี่ยนแปลงอาจจะพรากบางสิ่งไป แต่ก็สร้างความหมายใหม่ให้คงอยู่ มิตรภาพแท้จริงไม่ได้วัดจากการอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่อยู่ที่การไม่ลืมกัน